สวัสดีครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงด่านสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม นั่นก็คือขั้นตอนที่ 6 การนำเสนอครับผม นี่แหละครับ คือขั้นตอนที่จะเปลี่ยนไอเดียที่อยู่ในหัวเราเนี่ย ให้กลายไปเป็นนวัตกรรมที่จับต้องได้ แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับโลกภายนอกจริง ๆ ใช่เลยครับ คือมันไม่ใช่แค่การรายงานแห้งๆ ว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ แต่หัวใจของมันจริง ๆ เนี่ย คือการสื่อสารออกไปให้ได้ว่า เฮ้ย นวัตกรรมของเราเนี่ย มันจะเข้าไปเปลี่ยนโลกได้ยังไง มันคือการเล่าเรื่องที่ทรงพลังมากๆ เป็นการแบ่งปันความรู้ แบ่งปันประสบการณ์ทั้งหมดที่เราได้เจอมา เอาละครับ ทีนี้พอพูดถึงการเล่าเรื่องเนี่ย การที่เราจะเล่าเรื่องให้มันดีได้ เราก็ต้องมีโครงเรื่องที่แข็งแรงก่อนถูกไหมครับ ลองนึกภาพตามกันง่าย ๆ เลยนะครับว่าการ present ของเราเนี่ย มันก็เหมือนกับการเล่าเรื่องการเดินทางของโปรเจกต์ตั้งแต่จุดสตาร์ทไปจนถึงเส้นชัยเลย แล้วโครงเรื่องที่ดีเนี่ยมันควรจะมีพล็อตสำคัญสำคัญอยู่ 4 จุดครับ จุดแรกเลยก็คือปัญหาครับ ต้องเล่าให้ได้ว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด 2. ทางเลือกและการตัดสินใจ เราไปเจอข้อมูลอะไรมา แล้วทำไมถึงเลือกเดินมาทางนี้ 3. ก็คือเรื่องของการสร้างและอุปสรรคที่เราต้องฝ่าฟันกันมา มันมีความท้าทายอะไรบ้าง และสุดท้ายจุดที่ 4 ผลการทดสอบครับ ต้องมีหลักฐานมายืนยันว่า เฮ้ย ของที่เราทำมันเนี่ย มัน work จริง ซึ่งถ้าลองสังเกตดูดีๆ ทั้งหมดนี้มันก็คือการย้อนรอยเส้นทางของเราตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 ถึง 5 เลยนั่นเองครับ โอเค พอเรามีเรื่องเล่าดีๆ อยู่ในมือแล้วนะครับ step ต่อไปก็คือการเลือกเวทีที่จะใช้เล่าเรื่อง หรือก็คือวิธีการนำเสนอนั่นเอง ซึ่งเวทีเนี่ยเราต้องเลือกให้มันเหมาะกับคนดู แล้วก็เป้าหมายที่เราอยากจะสื่อสารออกไปด้วยนะครับ หลักๆ แล้วเนี่ย รูปแบบที่นิยมใช้กันก็จะมีอยู่ 4 อย่างนี่แหละครับ แบบแรกเลยคือบรรยายพร้อมสื่อ พวกสไลด์วิดีโอ อันนี้เหมาะมากถ้าเราอยากจะอธิบายอะไรที่มันซับซ้อน มีข้อมูลเยอะๆ แต่ถ้าเรามีของจริง มีตัวต้นแบบที่มันทำงานได้แล้วแล้วก็ การสาธิต หรือ Demo ให้ดูกันจะๆไปเลยเนี่ย อันนี้สร้าง Impact ได้สุดยอดที่สุดแล้วครับ ส่วนโปสเตอร์โครงงาน อันนี้ก็จะเหมาะกับงานอีเวนท์ที่เราต้องสรุปทุกอย่างให้คนเข้าใจได้เร็วๆ และสุดท้ายครับ รายงานเชิงเทคนิค อันนี้คือการลงลึกในรายละเอียดทั้งหมดเลย เก็บไว้เป็นคัมภีร์สำหรับต่อยอดในอนาคตได้เลยค่ะ แต่ไม่ว่าจะเลือกเวทีแบบไหนนะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือบทที่เราจะใช้เล่าครับ การมีโครงสร้างเนื้อหาแบบมืออาชีพเนี่ย มันก็เหมือนเรามีสคริปต์หนังดีๆ สักเรื่องหนึ่งเลยนะ มันจะช่วยนำทางให้คนฟังเนี่ยเดินตามเรื่องราวของเราไปได้แบบไม่สะดุดเลยครับ แล้วคำถามก็คือ ไอ้เจ้าบทที่ว่าเนี่ย ฉากสำคัญสำคัญที่มันต้องมีขาดไม่ได้เลยเนี่ย มันมีอะไรบ้างล่ะ โดยปกติแล้วนะครับ บทที่ดีเนี่ยมันจะเริ่มจากการแนะนำทีมของเราก่อน แล้วก็เล่าถึงที่มาของปัญหา หรือที่เราเรียกกันว่า pain point ที่มันเป็นตัวจุดประกายโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเลย จากนั้นครับก็จะเข้าสู่เนื้อหาหลักๆ ละ คือการอธิบายแนวคิดของเรา เล่าขั้นตอนการสร้างว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้าง ก่อนจะไปถึงฉากไคลแม็กซ์ก็คือการโชว์ผลลัพธ์ให้เห็นกันไปเลยว่ามันจับต้องได้จริง และที่สำคัญมากๆที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือการปิดท้ายด้วยการชี้ให้เห็นถึงโอกาสในการต่อยอดในอนาคตครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ย บางทีอาจจะมีคนเริ่มสงสัยว่า โห ทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับขั้นตอนการนำเสนออะไรขนาดนี้ด้วย คำตอบง่าย ๆ เลยครับ ก็เพราะผลลัพธ์ที่มันทรงคุณค่ามาก ๆ ที่ตัวนักนวัตกรรมอย่างเราๆจะได้รับกลับมานั่นเอง ซึ่งผลลัพธ์ที่ว่าเนี่ยนะครับ หลักๆ เลยมีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยนะครับคือ ทักษะการสื่อสารครับผม การที่เราได้ฝึกฝนนำเสนอเนี่ยมันเหมือนการฝึกแปลภาษาเทคนิคยากๆ ที่เรารู้กันอยู่ ให้กลายเป็นภาษาบ้านๆที่ใครๆก็เข้าใจได้ง่าย ซึ่งบอกเลยว่าทักษะนี้มีค่ามหาศาลเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปทำงานอะไรก็ตาม อย่างที่2ครับคือเรื่องของการยอมรับครับ เวลาเรานำเสนอผลงานออกไปเนี่ย มันคือการเปิดประตูรับ feedback เลยนะ ทั้งคำแนะนำคำติชม หรือแม้แต่คำชม ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นเหมือนปุ๋ยชั้นดีเลยครับ ที่จะช่วยให้ทั้งตัวเราและผลงานของเราเนี่ยเติบโตแล้วก็ดียิ่งขึ้นไปอีก และข้อสุดท้าย อันนี้น่าจะตื่นเต้นที่สุดเลยครับ ก็คือการขยายผลครับ ไม่แน่ว่าผลงานของเราเนี่ยอาจจะไปเตะตาโดนใจใครเข้า จนได้รับความสนใจ ถูกเอาไปพัฒนาต่อยอด จนผลิตออกมาขายจริง ๆ หรืออาจจะกลายเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพขึ้นมาเลยก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะครับ เห็นไหมครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยขั้นตอนการนำเสนอเนี่ยแหละครับ ที่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่เข้ามาปิดวงจรการออกแบบเชิงวิศวกรรมทั้งหมดให้มันสมบูรณ์ มันคือการรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมา แล้วก็ส่งต่อคุณค่านั้นออกไปสู่โลกภายนอก เรามาทวนภาพรวมทั้ง 6 ขั้นตอนกันเร็วๆ อีกสักรอบนะครับ เริ่มตั้งแต่ระบุปัญหา ไปรวบรวมข้อมูล จากนั้นก็ออกแบบ แล้วก็ลงมือสร้าง เสร็จแล้วก็ทดสอบและปรับปรุง วนไปจนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเสนอนี่แหละครับ จะเห็นว่าทุกขั้นตอนเนี่ยมันเชื่อมกันหมดเลยนะ มันส่งเสริมซึ่งกันและกันเพื่อเป้าหมายเดียวคือ การสร้างนวัตกรรมที่สมบูรณ์ที่สุดขึ้นมา และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามสำคัญที่อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ครับ ถ้าวันหนึ่งเป็นโอกาสของเราบ้าง นวัตกรรมชิ้นต่อไปที่จะถูกสร้างขึ้นมา จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร แล้วเรื่องราวของมันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปในทิศทางไหนกันครับ